เศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวคิดที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร มีพระราชดำรัสแก่ชาวไทย เพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตบนพื้นฐานความไม่ประมาท ด้วยการใช้ความรู้และคุณธรรม เพื่อให้เกิดการพึ่งพาตนเองได้ โดยกศน.ตำบลท้ายหาดได้ส่งเสริมองค์ความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักศึกษาและประชาชนตำบลท้ายหาดมาอย่างต่อเนื่อง จนสามารถสร้างต้นแบบของเกษตรกรที่นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้กับการดำรงชีวิตของตนเองจนประสบความสำเร็จ นั่นก็คือคุณอิทธิเดช การดิษฐ์ วิทยากรประจำศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลท้ายหาดด้านเกษตรกรรม ซึ่งได้นำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาจัดสรรพื้นที่จำนวน1ไร่แบบทฤษฎีใหม่ เพื่อทำเกษตรแบบผสมผสานในที่ดินขนาดเล็กให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมทั้งจัดตั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ในชื่อโรงเรียนชาวบ้าน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านเกษตรกรรมให้กับนักศึกษาและประชาชนผู้สนใจ
จะมีที่อยู่ไร่เดียว มันจะมีที่น้อยที่มันจะมีอยู่ประมาณ1ไร่1ไร่ ทีนี้1ไร่เราเนี่ย มันจะทำยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ก็จับเอาศาสตร์พระราชาเนี่ยมาใช้ ที่ว่ามันจะได้ให้มันเกิดความรู้สึกกับบริบทของแต่ละที่ว่าเราก็ถมที่ก่อน ตรงนี้ก็ถมนะไม่ใช่ไม่ถม ถมแล้วก็เลี้ยงไก่ เราก็พยายามจะเลี้ยงให้เป็นอินทรีย์มากที่สุด เท่าที่จะทำได้โดยที่พื้นที่มันน้อย ก็โดยการทำคอกให้เขาเดินไปเดินมาได้ ที่พื้นเนี่ยคล้ายๆหมูหลุมอ่ะ เราก็เอาไอ้พวกแกบพวกขุยมะพร้าวก็ได้ ที่มันมีอยู่ในชุมชนที่บนตำบลอื่นก็ได้ ที่เขาทำเกี่ยวกับมะพร้าวเพราะที่นี่มะพร้าวเยอะ ก็เอาขุยมะพร้าวมาโรย เอาแกบมาโรยหรือมีฟางข้าวก็มาทำรังให้เขาอยู่เขาจะได้คุ้ยเขี่ยได้มีอารมณ์ดีแล้วเสร็จแล้วพอเขา ถ่ายไปขี้ไปอะไรไปมันจะเป็นปุ๋ยละ ใช่ไหมจะได้เป็นปุ๋ยละ ปุ๋ยเราได้ปลูกต้นไม้แล้วเราไม่ต้องไปทำอะไร เห็นไหมเขาคุ้ยใบเขี่ยมาเราก็เอาพวกนี้กลับไปใช้ประโยชน์กับต้นไม้โดยสารเคมีนี่ถ้าไม่จำเป็นอย่าไปใช้ นะก็เอาปุ๋ยเนี่ยพวกนี้ไปใช้ ขายได้มาก็ขาย ลูกขี้เหร่หน่อยก็ไปกิน ขี้เหร่มากก็ไปทำหรือว่ามันเหลือมากก็ไปทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้อีกศาสตร์พระราชาแท้ต้องประยุกต์ต้องพอเลยแล้วต้องทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นมันต้องอย่างนั้น ปลาดุกเนี่ยมันอยู่ได้เพราะว่าที่เขานิยมเลี้ยงก็คือว่าหนึ่งมันทนกับสภาพน้ำเน่าเหม็นเนี่ยเราได้กลิ่นโชยๆเงี้ยถ้าปลาอื่นตายแต่ปลาดุกอยู่ได้ตัวเนี้ยคือคุณสมบัติมันกำจัดน้ำเน่าได้ดี ตัวเนี้ยตัวมันเนี่ยนอกจากเป็นปุ๋ยนะจับจัดน้ำดีผมก็เติมเข้าไป พอเติมเข้าไปปุ๊บมันก็จะช่วยให้ความเน่าของมันน้อยลงเพราะนั้นเคย4 วันต้องเปลี่ยน3 วันต้องเปลี่ยน7 วันไม่ต้องเปลี่ยนก็อยู่ได้ ไม่ต้องเน่าขนาดว่าปลาจะเป็นแผลอะไรไม่มี เห็นไหมครับมันก็จะเอื้อกันเสร็จแล้วปลาดุกไม่ต้องเอาออกซิเจนมาใส่ปุ๊บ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 ตลอดไม่ต้อง เนี่ยมันประหยัด มากินอาหารเม็ดถ้าอยู่ในนี้ก็อาหารเม็ดกินแต่ถ้าเป็นบ่อเราก็อาจจะทำอาหารอินทรีย์เป็นปั้นเป็น EM เป็นก้อนๆจาก ถั่วกากถั่วหรืออะไรที่เป็นธรรมชาติปนเข้าไปแล้วก็หมักสัก3 วันให้มันเกิดเชื้อราแล้วก็โยนเข้าไปก็กินได้ปลาดุกกินง่ายเจตนาอยากให้เขามาเห็นเรา ให้เขาไปประยุกต์ใช้จากเราก็ไปประยุกต์ใช้จากพระเจ้าอยู่หัวเขาก็ประยุกต์ใช้จากเราเราก็ตามเขามาเขาก็ตามเราไปอย่างนั้นมากกว่าถ้าทำอย่างนี้ได้ทุกบ้านผมว่าไม่จนหรอก โควิดอีก3 เดือนก็ไม่จน เอาในกระมังอันนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยจากมูลไส้เดือน อันนี้ก็เจตนาก็คือทำปุ๋ยเหลือก็ขายเป็นส่วนมากจะเป็นพันธุ์ AF พันธุ์ที่มันเลี้ยงง่ายพันธุ์ตัวใหญ่ธรรมชาติของไส้เดือนเนี่ยไม่ใช่ไส้เดือนบ้านเรานะไส้เดือนบ้านเราได้ตกปลาดีอันนี้ตกปลาไม่ค่อยดีแพงกิโลละ500ซื้อมา อันนี้จะเป็นขี้วัวเห็นนู้นขี้วัวไหมขี้วัวนู้นขี้วัว อันนี้จริงๆแล้วไส้เดือนเนี่ยมันเลี้ยงได้หลายวิธี จะเป็นเศษผักเศษหญ้าเศษอะไรก็ได้แต่ว่าไอ้ถ้าจะเลี้ยงแบบนั้นต้องทำอ่างมาตรฐานแล้วจะมีน้ำ จากน้ำที่มันเป็นเมือกที่เขาเรียกว่าน้ำเยี่ยวไส้เดือนเยี่ยวไส้เดือนจริงๆไม่ใช่ เป็นน้ำเมือกของมันที่มันสะสมไว้แล้วมันก็จะกลั่นออกมาแล้วก็จะทำที่หยดแล้วเอากระป๋องไปรอง มันจะเป็นปุ๋ยคุณภาพสูงเขาจะกินเราเลี้ยงสะอาดเราเลี้ยงไม่มีกลิ่นเราเลี้ยงไม่ต้องกลัวคาวเดินผ่านไม่ตุเราก็เลี้ยงจากขี้วัวขี้วัวนี่คือ bedding ของมันสำคัญเลยขี้วัวอะไรก็ได้จะให้ดีที่สุดคือขี้วัวที่กินหญ้าจะไม่ใช่เอาขี้วัวที่กิน ที่เป็นสารอาหารเคมีอ่ะ ที่เขาเลี้ยงวัวนม นี่ก็ทีนี้ก็ใกล้หนองโพใกล้กับ ดอนกระเบื้องเนี่ยเขาจะเลี้ยงส่งหนองโพเราก็ไปซื้อขี้วัวตรงนั้นมาเราบอกเขาว่าอย่าไม่เอาขี้วัวที่ เอาขี้วัวที่กินหญ้าอย่างเดียวเขาก็จะคัดเอามาให้เราก็เอามาแช่น้ำสัก3 แช่ หมายความว่าแช่แล้วถ่ายแช่แล้วถ่ายถ้าขี้วัวใหม่ๆแช่มันจะแรงไส้เดือนหนี เพราะนั้นพอเขาจืดได้ที่ปุ๊บก็เปลี่ยนดินคอยเปลี่ยนบ่อยๆรดน้ำให้เขาชุ่มๆเขาไม่ชอบแห้ง แต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนสารอาหารหมดเขาก็หนี เพราะฉะนั้นถ้าเขามีสารอาหารแล้วเขาชื้นอย่างเงี้ยเขาอยู่ได้ จริงๆแล้วอ่ะคำว่าปุ๋ยเนี่ยมันต้องหมักตัวเอง เหมือนกับที่เขาทำกอง แล้วพอเป็นกองพอมันหมักด้วย เอาเชื้อจุลินทรีย์ไปใส่เอาพอดอไปใส่เอาพอดอหนึ่งไปละลายน้ำไปปนให้มันย่อยสลายหรือมีหัวเชื้อจุลินทรีย์ทำได้เองด้วยอะไรก็แล้วแต่เอาไปคลุก จนมันย่อยสลายภายในเดือนภายใน15วันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเรียกมันเป็นปุ๋ยแล้ว เราก็ต้องเอามาหมักเราอาจจะไม่ได้หมักเป็นกองหมักแล้วไปหาที่กองแล้วมาหมักมาคุยมากลับแล้วก็เทลงไปในนี้เอาจุลินทรีย์ลดไปเงี้ยพออาทิตย์2อาทิตย์เดี๋ยวเขาปรับตัวเขาเอง มันต้องผ่านการย่อยสลายด้วยธรรมชาติก่อนมันถึงจะเรียกว่าปุ๋ยปลูกผสมผสานน้อยเดียว เห็นไหมต้นไม้ผสมผสานที่เห็นเนี่ยปลูกจริงๆก็ปลูกอะไรก็ได้ มันมีสารพัดต้นยอ กวางตุ้ง มะเขือเปราะ พริกถั่วลายเสือพาน ผักกาดขาว มะนาว <laughs> ปนกันหมดเลยทำเกษตรอ่ะ ผมว่ามันทำไม่นานนะ ไม่ใช้เวลานานไม่ใช้เวลาเยอะเท่าไหร่แต่ทีนี้ว่าผมว่าที่คนไม่ทำเนี่ยเขาไม่เข้าใจมากกว่าแล้วเขาเข้าใจอะไรผิดหลายเรื่องเขาคิดว่ามันต้องเหนื่อยมันต้องร้อนกว่าจะขึ้นกว่าจะโตกูไม่รวยเขาจะไปแบบนั้นหมด คือมองเห็นเป็นธุรกิจมองเห็นเป็นอะไรหมด แต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นผมคิดว่าทำยังไงให้เราอยู่ได้ ทำยังไงให้เรามีกินไม่ต้องไปห่วงเรื่องว่าจะขายใคร เอาแค่หนึ่งมีกินแล้วก็บริเวณบ้านเราเนี่ยไอ้คนที่มาอยู่รอบๆเนี่ยมันมีกินยังถ้ามันไม่มีกินเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมาแบ่งปันกันทำอย่างนี้ก่อนได้ไหม แต่วันนี้ถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจแล้วก็จะเหนื่อยอยู่อย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าผมเหนื่อยแล้วคนอื่นมันได้นะเขาก็จะได้ประโยชน์จากเรานะผมเชื่ออย่างนั้นนะ